กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าร้อยแปดนะฮะ วันนี้นะฮะเรื่องที่เราจะนำมาเล่ากันเนี่ยก็คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าปริศนาน่านน้ำอาถรรพ์หรือแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาตินั่นเองครับ ก่อนที่จะรับฟังกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็มารับฟังกันเลยฮะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไขปริศนาน่านน้ำอาถรรพ์หรือแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าสามเหลี่ยมปีศาจอาณาเขตลึกลับและโด่งดังเรื่องมนุษย์ต่างดาว ที่ปัจจุบันยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า เหตุใดทุกสิ่งที่ผ่านไปบริเวณนั้น จึงได้หายสาบสูญไป เสมือนไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุใดก็ตาม เรามาลองทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันก่อนครับ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าน่านน้ำปริศนาที่สุดในโลก สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าอยู่ที่ไหน สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเป็นอาณาเขตที่สมมุติขึ้นมาในมหาสมุทรแอตแลนติกฮะ ถ้าลากเส้นจากจุดสามจุดเชื่อมต่อกัน ตั้งแต่จุดแรกที่มหาสมุทรแอตแลนติกภาคตะวันตก ไปถึงตอนใต้ของรัฐฟลอริดาและเปอร์โตริโก เชื่อมต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยม เนื้อที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านตารางกิโลเมตร ภายในบริเวณนี้เองที่มีการหายสาบสูญแบบผิดปกติ เกิดขึ้นทั้งอากาศยานและเรือเดินสมุทร ส่วนมากเนี่ยจะเกิดขึ้นในบริเวณแนวชายฝั่งด้านใต้โดยรอบหมู่เกาะบาฮามาส และช่องแคบฟลอริดา พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่หนาแน่นที่สุดในโลก โดยมีเรือผ่านพื้นที่นี้เป็นประจำ ทุกวันมุ่งหน้าไปยังเมืองท่าในทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และหมู่เกาะแคริบเบียน เรือสำราญที่ผ่านพื้นที่นี้ก็มีมากเช่นกันฮะ เรือเที่ยวเองก็มักจะมุ่งหน้าไป และกลับระหว่างฟลอริดาและแคริบเบียนอยู่เป็นปกติ นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ซึ่งมีการสัญจรทางอากาศอย่างหนาแน่น ทั้งอากาศยานพาณิชย์และส่วนตัว ซึ่งมุ่งหน้าไปยังฟลอริดา แคริบเบียน และทวีปอเมริกาใต้นั่นเองครับ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในเบอร์มิวดา จุดกำเนิดของเหตุการณ์เนี่ยเริ่มตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา ปรากฏรายงานการหายสาบสูญอย่างผิดปกติ ในพื้นที่เบอร์มิวดาอย่างมากมายฮะ เครื่องบินจำนวนกว่าร้อยเครื่อง และเรือเดินสมุทรจำนวนนับไม่ถ้วน ชีวิตมนุษย์อีกนับพัน ได้หายไปในบรรยากาศ และพื้นทะเลของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ โดยไม่มีร่องรอยใดๆ ไม่มีซากศพ ไม่มีเศษชิ้นส่วนใดๆของเรือหรือเครื่องบินที่หายไปเหลือให้เห็น การหายสาบสูญยังคงปรากฏอยู่ต่อไป และมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายประเทศที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียพยายามร่วมกันค้นคว้าหาคำตอบ ก็ยังไม่สามารถบอกสาเหตุ และวิธีทางป้องกันจากภัยลึกลับ ที่เกิดขึ้นในบริเวณท้องทะเลแห่งนี้ได้ การหายสาบสูญที่โด่งดังมากที่สุด จนทำให้ชาวอเมริกันต้องให้ความสนใจกับที่แห่งนี้ ก็คือการหายสาบสูญของฝูงบิน สิบเก้า ฝูงบินกองทัพเรือสหรัฐ ที่หายสาบสูญไปพร้อมกันทั้งฝูง ประกอบด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด ที บี เอ็ม อเวนเกอร์ ห้า ลำ ซึ่งอยู่ในระหว่างการฝึกบิน พร้อมกับชีวิตนักบินและพลเรือน ประจำเครื่องรวมถึง สิบสี่ นาย ในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นิตยสารอเมริกันลีเจียน ฉบับประจำเดือนเมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ตีพิมพ์ว่าก่อนการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้บังคับฝูงบินได้กล่าวว่า เรากำลังเข้าสู่เขตน้ำขาว ไม่มีอะไรดูปกติเลย เราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน น้ำทะเลเป็นสีเขียวไม่ใช่สีขาว สอดคล้องกับลักษณะการหายสาบสูญของเครื่องบินส่วนใหญ่ ที่ส่วนมากก่อนการขาดการติดต่อกับฐานปฏิบัติการ จะรายงานถึงสภาพทุกอย่างที่ปกติ บรรยากาศและทัศนวิสัย สงบแจ่มใสดี ไม่มีวี่แววของพายุ หลังจากนั้นก็จะหายไปแบบฉับพลัน ไม่มีแม้แต่การส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส บางครั้งที่ก่อนเครื่องบินจะหายสาบสูญ นักบินมีเวลาพอที่จะแจ้งข่าวความผิดปกติมายังฐานปฏิบัติการ ทุกรายงานแจ้งตรงกันว่า ไม่สามารถควบคุมกลไกต่างๆ ให้ดำเนินไปตามปกติได้ เข็มทิศประจำเครื่องหมุนสเปะสปะ ไม่สามารถบอกทิศทางได้ ท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลือง มองดูคล้ายหมอกหนาทึบ ทั้งๆที่เป็นวันที่บรรยากาศแจ่มใส และแดดส่องจ้ามาก่อน ท้องทะเลที่เงียบสงบกลับปั่นป่วนขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุฮะ ทฤษฎีความน่าจะเป็นต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ นักสมุทรวิทยา และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ต่างก็พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ส่วนมากเนี่ยทำได้เพียงแค่ตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ดังกล่าว โดยแบ่งได้หลายทฤษฎี ขออนุญาตยกมาเฉพาะที่มีชื่อเสียงดังนี้นะฮะ ทฤษฎีที่หนึ่ง การแปรผันของสนามแม่เหล็กโลก เป็นไปได้ว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เป็นบริเวณที่สนามแม่เหล็กมีความเข้มข้นสูง ทำให้เกิดการผิดพลาดในการทำงานของเครื่องวัดระดับ และเข็มทิศประจำเครื่อง เครื่องบินจึงดิ่งลงสู่มหาสมุทรถูกดูดกลืนหายไปอย่างรวดเร็ว ทฤษฎีที่สอง ประตูมิติ เป็นไปได้ว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ตั้งอยู่ในจุดสมดุลของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า กับพลังของสนามแรงโน้มถ่วง ซึ่งทำให้เกิดช่องว่างที่เชื่อมต่อกับอีกมิติหนึ่งในห้วงเวลาอวกาศ เมื่อวัตถุหลุดผ่านเข้าไปอีกมิติแล้ว จะไม่สามารถกลับมาได้อีก ทฤษฎีที่สาม เทคโนโลยีชั้นสูง เป็นไปได้ว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรบริเวณนั้น ต้องการขโมยเรือหรือเครื่องบิน และสิ่งมีชีวิตลงไปใต้มหาสมุทรเพื่อศึกษาหรือทดลองบางอย่าง ข้อสันนิษฐานนี้ก็สอดคล้องกับรายงานที่ว่า มีผู้พบเห็นจานบินลึกลับ ร่อนไปร่อนมาเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่หลายครั้งนั่นเองฮะ ทฤษฎีที่สี่ กระแสน้ำวนมหาศาล นักประดาน้ำมักจะพบเห็นปล่องน้ำเงิน อยู่ตามหุบผาใต้น้ำและแหล่งหินปะการัง ในท้องทะเลนอกฝั่งบาฮามัส มีลักษณะเป็นอุโมงค์หรือปล่องใต้ทะเล โดยทั่วไปเป็นที่อยู่ของปลาที่ไม่ค่อยได้พบกันที่ผิวน้ำ ปล่องเหล่านี้เกิดจากถ้ำหินปะการัง ถูกกัดกร่อนด้วยกระแสน้ำใต้ทะเล มาเป็นเวลานับหมื่นปี ปล่องจำนวนมากต่างมีทางแยกออกไปในหลายทิศทาง มีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ทำให้น้ำบริเวณปากปล่องไหลวนเข้าไปภายในอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดการหมุนเป็นกรวยเหนือพื้นน้ำในลักษณะของวังน้ำวน ซึ่งสามารถจะดึงดูดเรือเล็ก พร้อมด้วยคนบนเรือลงสู่ก้นอย่างรวดเร็วนั่นเอง ทฤษฎีที่ห้า ก๊าซมีเทน นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโมนาดกรุงเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย รายงานว่าพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ที่มีก๊าซมีเทนอยู่ใต้ท้องทะเลเป็นจำนวนมาก จนประทุขึ้นเหนือท้องทะเล ซึ่งก๊าซมีเทนนี้เมื่อขยายตัวเป็นวงกว้างแล้ว ไม่ว่าวัตถุใดๆเคลื่อนที่ผ่าน มันก็จะดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างให้จมลงห้วงทะเลลึกอย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายทุกทฤษฎีก็ยังไม่อาจให้ความกระจ่างชัดแก่เราได้ เนื่องจากยังไม่มีใครที่เดินทางไปพิสูจน์ได้ เพราะบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีอาณาบริเวณที่กว้างมาก ตั้งแต่ฟลอริดา เปอร์โตริโก เกาะเบอร์มิวดา กินพื้นที่ประมาณ สี่จุดสี่ แสนตารางไมล์ เพราะฉะนั้นการค้นหาเพื่อพิสูจน์ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจึงไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ แต่ก็มีองค์กรของรัฐและเอกชนต่างให้ความสนใจในการสำรวจ โดยหวังว่าจะเจอหลักฐานอะไรก็ตาม ที่นำมาใช้ไขปริศนาของดินแดนอาถรรพ์แห่งนี้ได้นั่นเองครับ และก็จบลงไปแล้วนะฮะ กับสามเหลี่ยมปีศาจหรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั่นเองนะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง สามารถบอกเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามกันด้วย และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดกันด้วยนะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า